สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Channel GolfSkyNet ผมมณฑลไลสัง วันนี้ผมจะมาสอนการสร้างลูกฟุตบอลด้วยโปรแกรม Solidworks นะครับ เรามาเริ่มกันเลยครับ หลังจากที่เราเปิดโปรแกรม Solidworks ขึ้นมาแล้วเนี่ย ให้เราเลือกไปที่ตัว Top Plane นะครับ เลือกไปที่ Sketch จากนั้นก็ให้เลือกไปที่ Polygon นะครับทำการกำหนด Polygon ให้มีขนาดห้าเหลี่ยมนะครับ ก็ให้เปลี่ยนพารามิเตอร์ตรงนี้เป็น 5 นะครับ จากนั้นเนี่ยก็ให้คลิก Center ของ Polygon ไว้ที่จุด Origin นะครับทำการลากไป จากนั้นเนี่ยก็ให้ใช้คำสั่ง line นะครับ สร้างเส้นนะครับ จากปลายด้านนี้นะครับ ไปอีกปลายด้านหนึ่ง จากนั้นกำหนดขนาดตัวนี้ให้มีขนาดเส้นที่ 100 นะครับ ออกจากการสร้างสเก็ตครับ ต่อไปครับเราทำการสร้าง plane ขึ้นมาอีกหนึ่ง plane คลิกไปที่ plane นะครับ จากนั้นเลือกไปที่ตัว Top Plane นะครับ เปลี่ยนมุมมองนะครับ แล้วก็เลือกไปที่เส้นตรงนี้นะครับกำหนดองศาในการเอียงที่ 142.62 องศานะครับ กดโอเค คลิกขวาไปที่ plane 1นะครับ คลิกไปที่คำสั่งสเก็ตเปลี่ยนมุมมองครับ จากนั้นสร้าง polygon ขึ้นมาอีกหนึ่ง polygon นะครับกำหนดให้มีทั้งหมด 6 ด้านนะครับ 6 เหลี่ยมนะครับ ให้เปลี่ยนที่พารามิเตอร์ตัวนี้นะครับ จากนั้นให้ทำการสร้างสเก็ตลักษณะแบบนี้นะครับ ต่อไปให้กดไปที่จุดตรงนี้นะครับ กด Ctrl ค้างไว้ กดไปที่จุดของ polygon รูปแรกนะครับ คลิกไปที่ make coincident นะครับ จากนั้นก็ให้คลิกไปที่เส้นตัวนี้ กด Ctrl ค้างไว้ เลือกไปที่ Collinear เลือกไปที่ Make Equal นะครับ ก็คือกำหนดให้เส้น 2 เส้นมีขนาดที่เท่ากันนะครับ ก็จะได้ลักษณะแบบนี้ ออกจากการสร้างสเก็ตครับ โอเค เราก็จะได้รูป polygon 2 polygon ลักษณะแบบนี้นะครับ คลิกไปที่ plane ที่ 1 คลิกไปที่รูปตัวนี้นะครับ เพื่อซ่อน plane ที่ 1 ไม่ให้เห็น หลังจากนั้นนะครับ ให้เลือกไปที่ตัว front plane นะครับ คลิกไปที่ Sketch จากนั้นให้คลิกไปที่ Center Line คลิกไปที่จุด Origin นะครับ เปลี่ยนมุมมอง ลากขึ้นไปให้เป็นเส้นอยู่ในแนวตั้งนะครับ จากนั้นก็ให้ทำที่จุด center ของรูป polygon อีกรูปหนึ่งนะครับ ก็ให้คลิกไปที่เส้น Center Line นะครับ จากนั้นก็ให้คลิกไปที่จุด center ของ polygon นะครับ โอเคนะครับ จากนั้นสร้างความสัมพันธ์ของมันนะครับ คลิกไปที่เส้น 2 เส้นนี้นะครับ สร้างความสัมพันธ์ให้เป็น perpendicular นะครับ คือให้มันตั้งฉากกัน ก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะครับ โอเค จากนั้นนะครับให้สร้าง point ขึ้นมา 1 point นะครับ ตรงไหนก็ได้ จากนั้นคลิกไปที่เส้นนะครับ กด Ctrl ค้างไว้ แล้วก็คลิกไปที่ point ที่เพิ่งสร้างนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะเลือกทั้งหมด 3 object นะครับ ก็คือ 1 2 3 ก็คือมีเส้น 2 เส้นแล้วก็ point 1 เส้น จากนั้นให้เลือกเป็น intersection นะครับ ความหมายก็คือเส้นตัวนี้เนี่ยจะมาบรรจบกันกับจุดที่เป็น intersection ลักษณะแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ โอเค เส้นตัวนี้นะครับจะเห็นว่ามันลอยออกมา ให้เราคลิกไปที่จุดตัวนี้นะครับ แล้วก็คลิกไปที่ Control สร้างความสัมพันธ์ให้มันเป็น coincident นะครับ โอเค ก็จะได้ลักษณะแบบนี้ จากนั้นออกจากการสร้างสเก็ตครับ ต่อมาครับก็ให้คลิกไปที่คำสั่ง loft นะครับ คลิกไปที่ polygon รูปแรกนะครับ แล้วก็คลิกไปที่จุดที่เราสร้างนะครับ เราก็จะได้ polygon ขึ้นมานะครับ ที่เป็นคำสั่ง loft ลักษณะแบบนี้นะครับ กดโอเคออกมา จากนั้นนะครับ ก็ให้ใช้คำสั่ง loft นะครับ เลือกไปที่ตัว polygon รูปที่ 2 นะครับ จากนั้นนะครับให้เปิดสเก็ตที่ 3 ขึ้นมานะครับ คลิกขวาแล้วก็คลิกไปที่ดวงตา คลิกไปที่โชว์ตัวนี้นะครับ แล้วก็เลือกไปที่ point ตัวนี้ เราก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะครับ กดโอเคนะครับ ตรง solid body เนี่ยจะเห็นว่ามารวมกันเป็น 1 ก้อน จริงๆแล้วเราไม่ต้องการนะครับ เราต้องการให้มันเป็นทั้งหมด 2 ก้อน เพราะเราต้องแยกอิสระจากกันนะครับ ตรง loft 2เนี่ยให้คลิก edit นะครับ แล้วก็ให้เลือก uncheck นะครับ ก็คือเราจะไม่เลือกตัว merge result ตัวนี้นะครับ ให้ uncheck ออกไป แล้วกดโอเคนะครับ ก็จะเห็นว่าจะมี solid body เนี่ย2ก้อนคือ loft ที่ 1 แล้วก็ loft ที่ 2 นะครับ ต่อมาครับ เราจะทำการสร้าง polygon นะครับ ทั้งหมดอีก 5 polygon คำสั่งที่ใช้ก็คือ circular นะครับ ก็ให้เลือกไปที่ circular pattern นะครับ direction เนี่ยให้เลือกไปที่ ให้เลือกไปเส้นไปที่ direction เนี่ยให้เลือกไปที่เส้นแนวตั้งนะครับ จากนั้นให้คลิกไปที่ body เลือกไปที่ loft นะครับ loft 2 ตัวนี้นะครับกำหนดตัวนี้ให้เป็น 5 polygon นะครับ เราก็จะได้รูปลักษณะแบบนี้นะครับ ก็จะได้รูป polygon ทั้งหมด 5 polygon คือ 1 2 3 4 5 ลักษณะแบบนี้นะครับ จากนั้นกดโอเคออกมา ต่อมาครับเราจะสร้างอีก 1 polygon นะครับ ตอนนี้เราสร้าง 6 เหลี่ยมไปแล้ว เราจะสร้างรูป 5 เหลี่ยมนะครับ วิธีทำก็คือ ใช้คำสั่ง circular ครับ เลือก direction เป็น direction ตัวนี้นะครับ เส้นแนวเฉียงตัวนี้ จากนั้น body ก็ให้เลือกไปที่ตัวรูปห้าเหลี่ยมนะครับ เราจะได้ลักษณะแบบนี้ ตรง polygon นี้เราต้องการ 3 polygon นะครับ ก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะครับ แต่เรามีเทคนิคอยู่อันหนึ่งก็คือเราต้องการให้เหลือแค่1 polygon ตรงนี้นะครับ วิธีทำเนี่ยก็คือให้คลิกไปที่ instance to skip นะครับ จากนั้นให้คลิกไปที่จุดสีม่วงตรงนี้นะครับ ก็คือความหมายเราจะเอา polygon ตัวนี้ออกนะครับ เราก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะครับ เนี่ยลองเคลียร์ดูนะครับไหมครับ จะได้ลักษณะแบบนี้ โอเค แล้วจากนั้นก็กดโอเคออกมานะครับ จะได้แบบนี้ละ ต่อไปเราก็จะใช้คำสั่ง circular นะครับ เพื่อสร้างส่วนที่เหลือ ก็คลิกไปที่ circular pattern นะครับ direction ก็ให้เลือกแกนที่เป็นแนวตั้งนะครับ จากนั้นตัว body เนี่ยก็ให้เลือกไปที่ตัวที่เราสร้างล่าสุดนะครับ ตรงนี้ลักษณะแบบนี้นะครับ ตรงนี้เราให้เลือกเป็น 5 polygon มันก็จะลงตัวกับบล็อกตรงนี้พอดีนะครับ นะครับ จะครบละ จากนั้นก็กดโอเคออกมานะครับ เราจะได้รูปเหลี่ยมลักษณะแบบนี้นะครับ ต่อไปนะครับ เราจะทำการ mirror ส่วนด้านล่างตัวนี้ขึ้นไปอยู่ด้านบน เราก็ต้องสร้าง plane ขึ้นมา1 plane ก่อนนะครับ วิธีการสร้าง plane เนี่ย ก็คือให้เราคลิกไปที่เส้นแนวตั้งตรงนี้นะครับ จากนั้นสังเกตตรง length ด้านล่างนะครับ มุมขวาตรงนี้จะมีความยาวอยู่ที่ 232.73 นะครับ เพราะนั้นเราจะสร้าง plane ตัวนี้ คลิกไปที่ plane แล้วก็เลือกไปที่ตัว Top Plane นะครับ จากนั้นกำหนดความยาว 232.73 นะครับ กดโอเค เราก็จะได้ plane ขึ้นมา1 plane นะครับ จากนั้นให้ใช้คำสั่ง Mirror ครับ เลือก plane นะครับ แล้วก็ Body to Mirror ให้เราคลิกซ้ายแล้วก็ลากคลุมทั้งหมด ก็จะได้ polygon ขึ้นมาอยู่ด้านบนแล้วนะครับ จากนั้นกดโอเคออกมานะครับ แต่ตรงนี้เนี่ยจะเห็นว่าองศาเนี่ยมันไม่ถูกนะครับ เราต้องการให้ห้าเหลี่ยมตรงนี้ไปอยู่ตรงหกเหลี่ยมตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะต้องทำการหมุนรูปบนเนี่ยนะครับ ให้หมุนไปที่ 36 องศานะครับ โอเค เพราะนั้นการหมุนนะครับก็ให้คลิกไปที่ Insert คลิกไปที่ Feature เลือกไปที่ Move นะครับ จากนั้นนะครับก็ให้เลือกไปที่ Polygon ด้านบนนะครับ ลักษณะแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยในส่วนของ Rotate นะครับ ให้คลิกไปในช่องของตัว Rotate Reference นะครับ รอสักครู่ให้โปรแกรมคำนวณก่อนนะครับ หลังจากที่เราคลิกได้แล้วเนี่ย ก็ให้กำหนดจุดในการหมุนก็คือตรงนี้นะครับ แล้วก็เราจะหมุนรอบแกน y นะครับ ที่ 36 องศานะครับ จะเห็นว่าเขาจะหมุนมาลักษณะแบบนี้นะครับ จากนั้น 36 นะครับ โอเค เขาก็จะหมุนออกมาอย่างนี้ จากนั้นกดโอเค เห็นไหมครับ รูปห้าเหลี่ยมก็จะมาตรงกับรูปหกเหลี่ยมละ ต่อมา plane 2นะครับ เราไม่ใช้ละ ก็คลิกขวาแล้วก็คลิกไปที่รูปดวงตานะครับ โอเค ต่อไปนะครับ เราจะเอาหกเหลี่ยมขึ้นมาไว้ทางด้านบนนะครับ ก็ใช้คำสั่ง mirror ครับ เลือกไปที่ plane นะครับ จากนั้นตัว body ก็ให้เลือกไปที่ตรงนี้นะครับ เห็นว่าเขาทำการ mirror ตัวนี้ขึ้นมาอยู่ที่ด้านบน กดโอเคนะครับ ก็จะได้ลักษณะแบบนี้ ต่อมานะครับ Mirror หกเหลี่ยมขึ้นมาไว้ตรงนี้นะครับ อีกหนึ่งรูปก็คลิกไปที่ Mirror แล้วก็คลิกไปที่ Plane ตัวนี้นะครับ Body to Mirror ให้คลิกไปที่ตัวนี้จะเห็นว่าจะขึ้นมาลักษณะนี้แล้ว นะครับ ต่อไปเราจะทำการหมุน Polygon 2 อันนี้นะครับ ให้ ไปใน ลักษณะรอบฟุตบอลนะครับ วิธีทำก็คือ Circular Pattern นะครับ จากนั้น Direction เลือกไปเส้นแนวตั้งตรงนี้นะครับ ตัว Body แล้วก็คลิกไปที่ Body นะครับ แล้วก็เลือก 2 อันนี้ นะครับจำนวนในการสร้างก็คือ 5 นะครับ ลักษณะแบบนี้กดโอเค ตอนนี้เราก็จะได้ รูปเหลี่ยมลักษณะแบบนี้ละนะครับ เห็นไหมครับ ได้แบบนี้ละ ต่อมานะครับ เดี๋ยวผมจะ ทำการ สร้าง texture ตรงนี้ก่อนนะครับ ผมจะเลือกเป็น appearance นะครับกำหนดเป็น rubber เลือกเป็น mesh นะครับ rubber mesh ลักษณะแบบนี้ นะครับ แล้วผมก็จะเลือกเป็น mesh rubber นะครับ จากนั้นเนี่ย ผมจะเปลี่ยน ตรงนี้ให้เป็นสีขาวนะครับ ก็จะได้ลักษณะแบบนี้ กดโอเคออกมานะครับ ต่อไป เราทำการ สร้างส่วนโค้งนะครับ ตัดเอาส่วนโค้งเนี่ยมาตัดด้วยคำสั่ง revolve นะครับ เพื่อให้เป็นรูปที่เป็นทรงกลม วิธีทำเนี่ย ก็ให้คลิกขวาไปที่ Circle Pattern 1 ตัวนี้นะครับ แล้วก็เลือกไปที่ Roll Back มันก็จะเหลือ Polygon นะครับ ที่เราสร้างขึ้นมาจากคำสั่ง loft ลักษณะแบบนี้ นะครับ โอเค จากนั้นเนี่ยให้คลิกไปที่ Front Plane คลิกไปที่ Sketch นะครับ สร้างวงกลมขึ้นมาครับ สร้างเส้นลายขึ้นมา 1 เส้น กำหนด วงกลมให้มี diameter อยู่ที่ 250 นะครับ จากนั้นนะครับ ก็ให้ใช้คำสั่ง trim นะครับ ตัดเส้นตรงนี้ออก ต่อมาก็ให้ใช้คำสั่ง revolve cut ครับ เลือกไปที่เส้น นะครับ กดโอเค จะเห็นว่าเขาจะตัดส่วนโค้งตรงนี้ออกไปแล้วนะครับ โอเค ต่อมาให้เลือกไปที่ Front Plane เลือกไปที่ Sketch ก็ให้สร้างวงกลมขึ้นมา 2 วงกลมนะครับ ลักษณะแบบนี้ นะครับ แล้วก็สร้างเส้นขึ้นมา ลากผ่านวงกลม2วงนะครับกำหนดขนาดวงกลม นะครับ ที่ 260 นะครับ วงกลมนอกนะครับที่ 520 จากนั้นใช้คำสั่งทิมนะครับ แล้วก็ทิมส่วนที่เหลือก็จะได้ลักษณะแบบนี้ ต่อมาครับก็ใช้คำสั่ง revolve cut เหมือนกันนะครับ เลือกไปที่เส้น นะครับกดโอเค นะครับตอนนี้เนี่ยเราก็จะได้ผิวของลูกฟุตบอลเป็นลักษณะแบบนี้ละเห็นไหมครับ โอเค ต่อมานะครับตรง solid body นะครับ ก็ให้คลิกขวาไปที่ body ตัวนี้นะครับแล้วก็ซ่อนมันไว้ก่อนนะครับ จากนั้นนะครับเราจะทำการ fillet ผิวนี้ นะครับ ก็ให้ใช้คำสั่ง fillet นะครับกำหนด R ให้มันเป็นที่ 0.5 นะครับ เป็นที่ 1 มิล นะครับ แล้วก็คลิกไปที่เส้นตัวนี้ ครับ อันนี้ผมไปคลิกโดนผิวนะครับอันนี้ผิวที่2โอเค เพราะนั้นให้คลิกไปที่เส้นอีก เป็นเส้นขอบตัวนี้นะครับ จากนั้นเนี่ย ก็ให้เลือกทั้งหมดนะครับ กดโอเคออกมา เราก็จะได้ ผิวฟุตบอลด้านหนึ่งที่เป็น fillet เรียบร้อยละ จากนั้นก็ ให้คลิกขวาที่ตัวนี้นะครับแล้วก็ปิดมันซะนะครับแล้วก็คลิกขวาที่ตัวนี้แล้วก็เปิดดวงตา นะครับ นั้นทำเหมือนกันนะครับ ก็ให้ใช้คำสั่ง fillet นะครับ แล้วก็คลิกไปที่ผิว จากนั้นคลิกไปที่ตัวเส้นตัวนี้นะครับ แล้วก็เลือกทั้งหมด กดโอเคออกมา เราก็จะได้ลักษณะแบบนี้ละเห็นไหมครับ ต่อมานะครับ ตรง fillet 2เนี่ยเราต้องการเปลี่ยนสีก็ให้คลิกไปนะครับแล้วก็เลือกไปที่ appearance นะครับ แล้วก็คลิกไปที่ body นะครับ ทำการเลือกให้เป็นสีขาวนะครับจากนั้นกดโอเค เลือกเป็นสีดำครับจากนั้นกดโอเค แล้วก็เปิด fillet 1ขึ้นมานะครับ เราก็จะได้ลักษณะแบบนี้ละใช่ไหมครับ ต่อมานะครับ ก็ให้ลากตรงนี้ลงมาอยู่ข้างล่าง นะครับเราก็จะได้ลูกฟุตบอลลักษณะแบบนี้เห็นไหมครับ โอเค ตอนนี้เนี่ยมันจะเกิด Error ขึ้นมานะครับตรง body move นะครับเรามาดูว่า error นี้เกิดจากอะไร นะครับ โอเค คลิกขวานะครับแล้วก็เลือก edit นะครับ จะเห็นว่าจุด rotate ตรงนี้มันหายไป นะครับ วิธีทำเนี่ยก็ให้คลิกไปที่ตัว rotate นะครับ แล้วก็เปลี่ยนมาทางด้าน front view นะครับ เราก็เลือกเส้นใหม่หนึ่งครั้งนะครับ ที่มัน error เนี่ยเกิดจากการที่เราใช้ คำสั่ง revolve เนี่ยในการตัดผิววงกลมของลูกฟุตบอลนะครับ แล้วก็กดโอเคออกมา โอเค ตัวนี้ผมเลือกผิดนะครับ เลือกใหม่ เลือกไปที่จุดนะครับ จากนั้นกดโอเค อ๋อตัวนี้ ตรงแกน y อย่าลืมเปลี่ยนเป็น 36 นะครับ กดโอเคออกมานะครับ เราก็จะได้แบบนี้ละ เห็นไหมครับ แล้วก็ลากลงมา ปึ๊บ ก็จะได้ลูกฟุตบอลลักษณะแบบนี้ละ นะครับ ก็เป็นว่า ได้ตามที่ต้องการแล้วนะครับ ในการสร้างลูกฟุตบอลนะครับ แต่ตรงนี้จะเห็นว่าสีเนี่ยมันผิดอยู่นะครับ ก็วิธีทำก็ไม่ยากนะครับ ก็ให้คลิกไปที่ตัวผิวตรงบริเวณนี้นะครับ แล้วก็คลิกไปที่ Appearance นะครับ ตรงส่วนตรงนี้เนี่ยให้เราเลือกเป็นสีขาวนะครับ เราก็จะได้ลักษณะแบบนี้ละ สีขาวเห็นไหมครับ ก็จะถูกต้องทั้งหมดนะครับ โอเค นี่ครับ เราก็จะได้ลูกฟุตบอลอย่างนี้ละ สเก็ตตัวนี้เราไม่ใช้ก็คลิก ต้อนไปนะครับ นะครับ เราก็จะได้ละ ใช่ไหมครับ ลูกฟุตบอล ผมก็ขอฝาก Channel GolfSkyNet ไว้เป็นส่วนหนึ่งของการเรียนรู้โปรแกรม Solidworks ด้วยนะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ช่อง Channel GolfSkyNet เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ